ตัวมันจะยาวมากนะฮะ ดูสิครับ ยาวมากเลย กิ้งก่าตัวนี้ยังสดๆอยู่เลยนะครับยังมีแมลงวันกับพวกอะไรตอมอยู่ เห็นไหมฮะ โอ้ยสองตัว สองตัวอยู่ด้วยกันเลยกิ้งก่ากับจิ้งเหลนนะครับ เรามาเจองูหัวลูกศรโอ้โหเพิ่งโดนเหยียบตายนะครับไส้ทะลักออกมาเลยบริเวณตรงส่วนก้น สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปเดินดูสัตว์กันนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้พาทุกคนไปเดินดูสัตว์ที่มีชีวิตนะครับแต่จะพาทุกคนไปเดินดูสัตว์ที่ตายแล้วโดนเหยียบอยู่บนท้องถนนนะครับดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราจะเจอสัตว์อะไรกันบ้างนะครับไปไปลุยกัน โอ้โหตัวแรกตัวแรกที่เรามาเจอ นี่นะครับเอ่อ นี่มีตั๊กแตนด้วยนะครับโดนเหยียบพร้อมกับงูอันนี้เป็นซากงูแน่นอนนะครับ ดูจากสีแล้วน่าจะเป็นงูเขียวหางไหมนะครับนี่ตรงส่วนหางมันจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยเป็นสีเขียว น่าจะเป็นงูเขียวหางไหม้ตัวผู้ด้วยเพราะว่าเราจะสังเกตว่ามีเกล็ดสีแดงอยู่บริเวณใต้ท้องนะครับนี่นี่นี่มีแถบสีแดงอยู่นะครับ งูเขียวหางไหม้ท้องเขียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นงูพิษที่มีพิษค่อนข้างที่จะร้ายแรงสำหรับคนที่แพ้พิษเนี่ยก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับเวลาที่เราเจอเนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงแล้วก็หนีห่างๆนะครับอย่าเข้าไปใกล้เขานะครับเพราะว่างูกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นงูที่มีพฤติกรรมค่อนข้างที่จะก้าวร้าวนะครับถ้าหากว่ามีอะไรเข้าใกล้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะฉกได้ทันทีเลยนะครับโอ้แบนแต่แต่ นี่ก็คือสัตว์ตัวแรกที่เราเจอนะครับเป็นสัตว์มีพิษเลยนะครับแล้วก็เป็นงูเขียวหางไหม้ด้วยป่ะเดี๋ยวเราเดินดูต่อไปดีกว่า มาดูนี่ครับทุกคน นี่ กิ้งก่าตัวนี้ยังสดๆอยู่เลยนะครับยังมีแมลงวันกับพวกอะไรตอมอยู่ เห็นไหมฮะ แต่ผมไม่อยากจะไปกวนเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแมงวันเนี่ยมันก็จะบินหนีนะครับ นี่ยังสดๆอยู่เลยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นกิ้งก่าเขาหนามแน่นอน แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นชนิดไหนนะครับเพราะว่าสภาพมันเนี่ยโดนเหยียบจนแบนเละไปแล้วนะครับ ยังมีแมงวันตอมอยู่เลย น่าจะเพิ่งโดนเหยียบแค่ไม่กี่วันนะครับ กิ้งก่าเขาหนามเนี่ยถือว่าเป็นกิ้งก่าที่พบเจอตัวได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วก็อยู่เฉพาะในป่าที่อุดมสมบูรณ์ ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะวิ่งข้ามถนนแล้วก็มีรถวิ่งผ่านมาพอดีอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะกำลังออกมาอาบแดดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็โดนเหยียบ ดูนี่ นก โดนเหยียบนกก็ยังไม่รอดโอ้โห ผมไม่มั่นใจว่ามันคือนกอะไรนะครับไม่รู้จักนกชนิดนี้นกก็ยังไม่รอดเลยนะครับแบนแต่แต่โอ้น่าสงสารน่าจะเป็นลูกนกหรือว่า นกตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้โดนเหยียบตั้งแต่แรกแต่มันอาจจะตกจากต้นไม้แล้วก็มันก็ตายแล้วแล้วก็รถค่อยมาเหยียบอีกทีนึงก็ได้นะครับเพราะว่าโอกาสที่รถเนี่ยจะเหยียบนกได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากผมคิดว่า มันอาจจะบาดเจ็บหรือว่ามันอาจจะตายอยู่แล้วแล้วก็ตกอยู่มาบนท้องถนนแล้วก็รถค่อยมาเหยียบอีกทีหนึ่งนะครับ อืม ถ้าใครทราบว่ามันคือนกอะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับว่ามันคือนกอะไรผมไม่ทราบนะครับ เรามาเจองูอีกแล้วงูโดนเหยียบอีกแล้ว นี่ตัวนี้ก็คืองูหมอกตัวนี้ก็ยังสดๆอยู่เลยนะครับมีมดมีอะไรมากินด้วย เห็นไหมครับ งูหมอกเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในงู กลุ่มงูอ่าจะเรียกว่าเป็นงูไวเปอร์ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีพิษอยู่เขี้ยวหน้านะครับอ่าเป็นเขี้ยวพิษงูอยู่ด้านหน้านะครับนี่ใต้ท้องของเขาเนี่ยจุดเด่นมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ งูหมอกเนี่ยมันจะมีหลายสีเลยมีตั้งแต่ตัวสีน้ำตาลแบบตัวที่เราเห็นแล้วก็เป็นตัวสีดำสีเทาสีแดงก็มีนะครับ ถือว่าเป็นงูพิษเขี้ยวหน้าที่มีพิษอ่อนมากๆอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ ผมเคยถูกงูชนิดนี้กัดด้วยนะครับแต่ ก็ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับหลังจากที่ผมถูกมันกัดเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการเจ็บปวดหรือว่าอะไรเลย เอ่อตอนที่ผมถูกมันกัดเนี่ยเพราะว่าผมไปจับมันนะครับแล้วก็โดนมันกัดเข้าที่มือนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ อืมโดนเหยียบตายครับงูหมอกเนี่ยถือว่าเป็นงูที่มีขนาดตัวไม่ใหญ่มากตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ามันสามารถมีลูกมีหลานออกไข่ออกลูกได้แล้วนะครับนี่ โดนเหยียบตายอยู่ตรงนี้ เป็นงูที่ค่อนข้างสวยแล้วก็อยู่บนภูเขาสูงนะครับอ่าเรามักจะพบเจอได้บ่อยสำหรับงูหมอก โอเค โอ้เราเจอสัตว์หลายชนิดอยู่เหมือนกันนะครับ ที่โดนเหยียบ เฮ้ย โอ้โหเพิ่งจะลุกมาไม่ทันไรเลยนะครับ นี่เราเจออีกแล้ว กิ้งก่ากิ้งก่าหรือเปล่า โอ้โหตัวนี้กำลังสดเลย ดูสิครับแมงวีแมงวันตอมเต็มเลย ยังสดอยู่เลยนะครับ ตัวนี้คือกิ้งก่ากิ้งก่าอะไรเนี่ยดูไม่ออก น่าจะเป็นกิ้งก่าแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นกิ้งก่าแก้ว โอ้โหสภาพเละมาก โดนรถเหยียบนะครับ อืม แต่นี่ก็ไม่ได้เป็นความผิดของมนุษย์เหมือนกันนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเราก็ต้องเดินทางนะครับใช้เส้นทางนะครับกิ้งก่าก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันนะครับเพราะว่า กิ้งก่าเนี่ยมันก็ไม่รู้นะครับมันก็แค่ต้องการมาอาบแดดบ้างมาอะไรบ้างหรือว่าอาจจะต้องการเดินข้ามถนนนะครับสิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นบ่อยมากเพียงแต่ว่าเราไม่เคยสังเกตแค่นั้นเองนะครับเวลาสัตว์ตัวนึงเนี่ยมันตายไปนะครับมันก็กลายเป็นอาหารให้กับแมลงให้กับสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับอย่างกิ้งก่าตัวนี้เหมือนกันนะครับที่มันตายไปเนี่ยมันก็กลายเป็นอาหารให้กับแมลงวันหรือว่าแมงหวี่ต่างๆนานานะครับดูสิครับเหมือนเป็น บุฟเฟ่มื้อใหญ่ของแมลงตัวเล็กๆเลยนะครับ กิ้งก่าอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมครับนี่ ใกล้ๆตรงนี้มีผีเสื้อด้วยโดนเหยียบตายอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ ผีเสื้อนะครับงูก็อยู่แค่ตรงนั้นนะห่างกันแค่ประมาณอ่า หกเจ็ดเมตรแค่ตรงนั้นเองนะครับงูหมอกโอ้โหสัตว์ตายอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เลยนะครับ แต่เวลาที่เราขับรถเนี่ยเรามักจะไม่ได้สังเกตนะครับเราก็เลยไม่เห็นสัตว์พวกนี้ตายอยู่บนท้องถนนนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามีสัตว์แล้วก็มีแมลงเนี่ยถูกรถเหยียบแล้วก็ตายอยู่บนท้องถนนเนี่ยเยอะมากนะครับป่ะเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อดีกว่า นี่ผมมาเจอซากจิ้งเหลนอีกแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันคือจิ้งเหลนอะไรนะครับนี่เห็นไหมฮะ บริเวณส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนใต้คอที่มันเป็นสีเหลืองนะครับ อืมแต่ซากมันเละมากดูไม่ออกเลยเห็นแค่เท้านะครับนี่ที่ยังมีเล็บอยู่แล้วก็ดูแล้วน่าจะเป็นจิ้งเหลนแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคือชนิดไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองกลับกลับด้านดู นี่โอ้ดูไม่ออกดูไม่ออกเลยนะครับว่ามันคือจิ้งเหลนอะไร น่าเสียดายโดนรถเหยียบอีกแล้ว กบ กบหรือเขียดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแบนแต่แต่เลย เฮ้ย นี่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  อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เหมือนกระรอกนะครับมีขนด้วย แต่มันเก่ามากถ้าไม่ใช่กระรอกก็น่าจะเป็นหนูนะครับนี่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 ยังมียังมีนิ้วมืออยู่ นี่นะครับนี่มีแขนอยู่น่าจะเป็นพวกหนูหรือไม่ก็พวกกระรอกนะครับ แต่ขนสีส้มแดงแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น พวกเขาเขาเรียกว่าหนูอะไรหนูหวายถ้าไม่ใช่หนูหวายก็น่าจะเป็นกระรอกนะครับ เราเดินมาเจองูอีกแล้วนี่ โดนรถเหยียบแบนแต๊ะแต่เลย ตัวนี้น่าจะเป็นงูเขียวปากจิ้งจกนะครับเพราะว่าหัวมันแหลมๆแล้วก็ตัวเรียวๆแบบนี้น่าจะเป็นงูเขียวปากจิ้งจกนะครับ นี่ตัวมันจะยาวมากนะฮะ ดูสิครับ ยาวมากเลย เออแบนแต่แต่ งูเขียวปากจิ้งจกเนี่ยถือว่าเป็นงูที่ มีพิษนะครับแต่พิษของมันเนี่ยอ่อนมากนะครับก็เลยทำให้ชาวบ้านหลายๆคนหรือว่าคนที่ไม่ได้รู้จักกับงูชนิดนี้มักจะเข้าใจผิดว่างูชนิดนี้เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับแต่จริงๆแล้วพวกมันเนี่ยมีพิษอ่อนๆเหมือนกันนะครับ เราไปกันต่อเลยดีกว่า กิ้งก่าอีกแล้วตัวนี้กิ้งก่าสวน หรือว่ากิ้งก่าแก้วนะครับน่าจะเป็นตัวผู้เพราะว่าขนาดตัวใหญ่มาก เราเจอกิ้งก่าสามตัวแล้วเจองูสามตัวแล้วเหมือนกันนะครับ โอ้โห โอ้ยสองตัว ดูนี่ทุกคน นี่กิ้งก่า นี่ตัวอะไรเนี่ย จิ้งเหลนโอ้โห ดูสิครับ ขดม้วนเป็น เป็นก้อนเลย โดนเหยียบซะเละเลยนะครับ อืม สองตัวอยู่ด้วยกันเลยกิ้งก่ากับจิ้งเหลนนะครับ นี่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  ตัวอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นพวก ผึ้งต่อหรือว่าแมลงภู่อะไรแบบนี้นะครับ นี่ มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ยมีจริงด้วย ตัวนี้ อ่าอ่ะ ด้วงหนวดยาวทหารนี่นะครับเป็นตัวด้วงด้วงหนวดยาวทหารถือว่าเป็นหนึ่งในด้วงที่มีลักษณะสีสันสวยมากเลยนะครับ โดนเหยียบตายอยู่ตรงนี้ด้วยตรงนั้นมันจะมี กิ้งก่าจิ้งเหลน แล้วก็แมลงภู่หรือว่าตัวต่อแล้วก็ตัวด้วงนะครับ เราจะเดินไปอีกดูซิว่ามันจะเจออะไรอีกไหมนะครับ มีอีกไหมมีอีกไหม อืม โอเค ไม่เจอแล้ว นึกว่าจะมีอะไรโดนเหยียบทีๆติดติดต่อกันแถวนี้อีกนะครับ แห้งกรอบเลย ดูไม่ออกว่าคืองูอะไรแล้ว อ่า โอ้โหดูยากมาก ดูไม่ออกเลยนะครับว่ามันคืองูอะไร ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มงูปีกแก้วนะครับ เพราะว่าลายเกล็ดของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่าเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมแหลมๆนะครับคิดว่าน่าจะเป็นงูปีกแก้วแต่มันเก่ามากแล้วนะครับ ดูไม่ออกว่ามันคืองูอะไร งูตัวที่สี่แล้ว นี่ครับทุกคน เรามาเจองูหัวลูกศรโอ้โหเพิ่งโดนเหยียบตายนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเมื่อวานนี้ ดูสิครับ ไส้ทะลักออกมาเลยบริเวณตรงส่วนก้นโอ้โหเป็นงูที่หายากมากนะครับผมบอกก่อนนี่ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าบริเวณส่วนหัวของเขาเนี่ยมันจะมีลายเป็นเหมือนกับลูกศรนะครับอยู่บริเวณบนหัวนะครับก็เลยทำให้มันได้ชื่อว่างูหัวลายลูกศรนะครับเป็นงูที่อาศัยกินไส้เดือนเป็นหลักนะครับโดยปกติเนี่ยเรามักจะเจองูที่กินหนูกินนกหรือว่ากินสัตว์อื่นๆเป็นอาหารถูกต้องไหมครับแต่งูชนิดนี้เนี่ยเขาอาศัยกินไส้เดือนเป็นอาหารนะครับเป็นงูที่ มีการกินอาหารที่ผิดแปลกไปจากงูปกติทั่วไปนะครับซึ่งงูชนิดนี้เนี่ยเขาจะอาศัยกินเฉพาะไส้เดือนนะครับจะไม่ยอมกินอาหารอย่างอื่นเลยนอกจากไส้เดือนเท่านั้นนะครับ นี่โอ้โห ถือว่าเป็นงูหายากนะครับเป็นงูที่หายากมากไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันสักเท่าไหร่ เป็นงูที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เย็นแล้วก็เป็นงูที่ไม่มีพิษด้วยนะครับ น่าเสียดายนะครับที่เราไม่มีโอกาสได้เจอตัวเป็นๆแต่เรามาเจอตอนที่ถูกรถเหยียบแล้วนะครับงูหัวลายลูกศรเนี่ยถือว่าเป็นงูที่ น่ารักไม่มีพิษแล้วก็พวกมันเนี่ยสามารถแผ่แม่เบี้ยเหมือนกับงูเห่าได้นะครับแผ่แบบขู่นะครับว่าเฮ้ยฉันเป็นงูที่มีพิษนะแต่จริงๆแล้วพวกมันเป็นงูที่ไม่มีพิษแล้วก็เป็นงูที่กินไส้เดือนเป็นอาหารนะครับ ไป หนอนบุ้งนะครับมีหนอนบุ้งอยู่ตรงนี้ด้วยโดนรถเหยียบ ตายอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวนะครับมีรถมานะครับเราต้องหลบนิดนึง นี่ อ่า ดูไม่ออกเลยนะครับว่ามันคือตัวอะไร มันเหมือนกับพวกคังคกกระทั่งก็ไม่ใช่นะครับ ดูไม่ออกนะครับว่ามันคือตัวอะไร ตกใจหมดเลยคิดว่าเป็นงู แต่ มันเป็นแค่ผ้าเทปนะครับไม่ไม่ใช่งูนะครับนึกว่ามีงูโดนเหยียบอีกแล้ว เฮ้ย นี่นี่ งูเขียวหางไหม้ท้องเขียวเหนือ ตัวผู้ อันนี้ งูของจริงแล้วนะครับตรงนั้นเป็นผ้าเทปตรงนี้เป็นงู ตัวนี้ก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับก็เป็นงูพิษ อ่าแล้วก็เป็นงูที่มีพฤติกรรมค่อนข้างที่จะก้าวร้าวนะครับเวลาที่เราเข้าไปใกล้เนี่ยเขาจะฉกกัดเราทันทีนะครับ วันนี้เราเจองูโดนเหยียบไป ห้าหกตัวแล้วนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ โอเค พื้นที่ตรงนี้มันเริ่มชันแล้วก็มันเริ่มเดินลำบากแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะ เพียงเท่านี้นะครับเราเดินมาประมาณสักสองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเริ่มเหนื่อยแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักกับสัตว์เยอะมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีชีวิตนะครับแต่มันก็ได้เห็นนะครับว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนะครับยุง กัดมือตากล้องนะครับ สองตัวเลย นะครับก็มันไม่ได้เป็นความผิดของสัตว์มันไม่ได้เป็นความผิดของมนุษย์นะครับก็คือสัตว์พวกนี้เนี่ยเขาก็แค่เลื้อยข้ามถนนนะครับแล้วมนุษย์เราก็ทำมาหากินในแบบของเรานะครับเราก็ขับรถผ่านไปแล้วก็แค่บังเอิญไปเหยียบอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่โทษใครนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำอยู่แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายไปละ